ดูด่วนๆครับเลขวิ่งสนามบินน้ำที่ทุกคนรอคอยนะครับงวดที่แล้วให้สองมาครับสองมาทั้งบนทั้งล่างครับบนออกสองห้าสองล่างออกสองสองครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมือนี้ครับวันที่แปดธันวาคมสองห้าหกแปดครับ มือนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของอาจารย์ลันพนมไพรครับเลขวิ่งสนามบินน้ำที่ทุกคนรอคอยนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่อง ถามมาเยอะมากครับผมเนาะ แล้วก็ ให้ผมตามเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้แน่ครับผมกดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องครับผมเนาะชาวไทยทุกคนนะครับที่อยู่ติดชายแดนนะครับผมเนาะ ที่อยู่แถวสุรินทร์ บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลนะครับผมเนาะ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงครับผมเนาะขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะ พอเบิ่งข่าวติดตามข่าวสารบ้านเมืองครับผม ตอนนี้เริ่มหนักขึ้นแล้วครับผมเนาะ และก็ขอเป็นกำลังใจให้ทหาร ทุกคนครับผมเนาะที่อยู่แนวหน้านะครับ ที่อยู่แถวชายแดนเด้อครับผมเนาะ ตอนนี้บ้านผมก็ถือว่า ลมพัดว่อยๆแหละครับผมเนาะนี่ครับ อากาศเริ่มกลับมาหนาวแล้วครับผมเนาะหลังจาก ห่อนมาสองสามมือกลับมาหนาวแล้วครับผม คลิปนี้เป็นของอาจารย์ ลันพนมไพรนะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ ที่ทุกคนรอคอย แล้วก็ เลขวิ่ง วี ไอ พี นะครับผมเนาะนี่ครับของอาจารย์ลันพนมไพรครับให้มาครับบนเด่นที่แปดครับให้เจ็ดแปดครับ แล้วก็ล่างเด่นที่ศูนย์ครับให้ศูนย์ห้านะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำ นี่ครับ ให้สองมานะครับเลขออกสองห้าสองครับ ล่างออกสองสองครับ คลิปที่แล้วครับผมเนาะผมลงคลิปไปครับของพี่หนึ่งค่าแค่ครับผมเนาะนี่ครับ เอฟ ซี ทางช่องกับเห็นเยอะมากครับพี่หนึ่งคาแคร์นะครับหลังจากหายไปประมาณ สามสี่ เดือนนะครับผมเนาะงวดที่แล้วครับให้มานะครับผมเนาะงวดแรกครับนี่ครับ เด่นบนล่างครับสองกับสามนะครับงวดที่แล้วครับจับคู่เข้าที่ห้าสองครับ ศูนย์สองสองแล้วก็ห้าสองสองนะครับเข้าที่ ห้าสองสองเข้าโต๊ดนะครับผมเนาะแล้วก็ห้าสองตัดเล่นสองตัวก็เข้าที่สองสองเอาเป็นว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะ นี่ครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ของพี่หนึ่งคาแคร์นะครับของพี่หนึ่งคาแคร์ นี่ครับ งวดนี้นะครับพี่หนึ่งคาแคร์ให้มาครับบน ล่างเด่นที่ สามกับสี่ครับ หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ครับชุดสามตัวครับ เก้า หก สาม แปด หก สาม เก้า หก สี่ครับ แปด หก สี่นะครับ มาครับผมเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่อง ไปดูเลขวิ่งสนามบินน้ำของอาจารย์ รันพนมไพรดีกว่าครับผมเนาะ นี่ครับลมแห้งมากแล้วครับผมเนาะ ลมพัดแห้งแล้วครับผมเนาะหลังจากหนาวมาประมาณห้าหกมือแล้วก็บ่หนาวมาประมาณสองสามมือ กลับมาหนาวแล้วครับผมเนาะ กลับมาหนาวอีกแล้วครับ น้องคำแพงทำไม หุ่นดีมากเลยนะโอ้โห หุ่นดีมากเลยนะคุณนะ
อย่ามาย่องเด้อบัดนี้
เออหุ่นดีนี่ครับผมเนาะ
เว้าใส่เด้ออย่ามาเว้าใส่เด้อ
ครอบ ครอบครัวตัวกลมเขาบอก
อะไรมีอะไร
ครอบครัวตัวกลม
แนวทางอะไรแนวทางใคร
ไม่ใช่ มีหรอกของ เลขวิ่งสนามบินน้ำ
ไม่วิ่งสนามบินน้ำอ่ะ
มาดูนี่ก่อนสิเออพอดีเลยเห็นแล้ว นี่เน้นย้ำเลย ของหมอดูเลขเด็ดนะครับเลขลาวคืนนี้เด้อครับผมเนาะนี่ครับ ก็ถือว่าให้หน่อยมากให้หน่อยคู่มากครับผมเนาะนี่ครับ เด่นสี่บนล่างครับให้มาครับสี่ หกเม็ดเดียวครับเด่นสี่บนล่างให้มาสี่ หกเม็ดเดียวนะครับหรือว่า ถ้าใครไม่ชอบสี่ หกก็หาจับคู่เองนะครับผมเนาะแต่ว่าให้มาแค่คู่เดียวเองครับ วันศุกร์เข้าที่สี่ ห้านะครับผมเนาะของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะครับ อ่าโอเคครับ น้องแพงทำอะไรล่ะ
ไม่ได้ทำอะไร
เลื่อนไปเลื่อนมาอยู่
ก็ดูคอมเมนต์ว่าอันไหนควรตอบไม่ตอบไง
ดูคอมเมนต์เหรอ มา
งานยังไม่เสร็จเลย
จับปากกาให้หน่อยสิปากกามาให้หน่อย จะเขียนเลขวิ่งสนามบินน้ำก่อนมา เลขวิ่งสนามดูก่อนสิให้ตัวไหนมา เลขวิ่งสนามบินน้ำ งวดนี้ นี่แหละทำไมไม่เด้งโอเค เด้งแล้วนี่ครับผมเนาะ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับของอาจารย์ รันพนมไพรนะครับ สิบหกธันวาคมสองห้าหกแปดนะครับให้ที่แปด ตัวเดียวนะครับให้ที่แปดตัวเดียวนะครับ มา เลขวิ่งสนามบินน้ำครับเดี๋ยวผมเขียนให้ จับให้หน่อยสิ แม่น้องคำแพงชอบตอบคอมเมนต์นะแต่ว่าผมขี้เกียจตอบคอมเมนต์มากเลย
อืมก็ต้องดูว่ามีอันไหน
<laughs> ผมก็ดูอยู่แต่ว่าผมไม่ค่อยดูมาก เพราะว่าผมงานเยอะไงเอา อาจารย์รันพระนม ผิดแล้ว นี่ละพอดูผิดจ่อย เอาเอาใส่ให้หน่อยสิ
อืมมักเว้าให้แต่แม่น้องคำแพงจั่งซั้นแหละ
ก็บอกให้ตัวเนาะ
มักแต่เว้าให้เมีย
ดูสองคนจะว่าอย่างไรล่ะ
เออไผสิรู้นำเจ้าของ
<laughs>
ต้องมาเว้าเด้อ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวมา
อิหยังอีกแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เขียนผิด
โอ้
อ่ะไม่ต้องใส่ดอกจับเลย
เงิดหลาย
เลขวิ่งสนามบินน้ำต้องเขียนแบบนี้ เลขวิ่งสนามบินน้ำ ปากกาก็บอกไปเนี่ย ให้มา แปดเม็ดเดียว
อ่าเอาเอา
แปดตัวเดียว
ตัวนี้มา เขียนอะไรดีนะ
อาจารย์รันพนมไพรมือลงออกแป๊บหนึ่ง ต้องเขียนแบบนี้ ลงวันที่ สิบหก ทับหนึ่งสองทับหกแปดโอเค นี่แหละครับผมเนาะ ให้แปดมานะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ
เอ้าแป๊บแป๊บก็อัน ฮอดสิเที่ยงแล้วยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่
เอา
ยังบ่แล้วหยังอยู่
เที่ยงทั้งเมื่อยังอยู่
เออ ยังไม่เสร็จอะไรเลย
ทำไมไม่เสร็จล่ะ
เที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้ว
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ไม่ทำอะไรยังไม่เสร็จเลย
ก็ไม่ต้องทำต่อ
ไม่ได้
<laughs>
งาน
น้องคำแพงต้องลงคลิปนะครับผมเนาะ ทั้งเลขลาวทั้งฮานอยมา มาแคปหน้าจอดีกว่าครับผมเนาะของ เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับงวดที่แล้วให้สองมานะครับสองมาทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้ให้แปดมานะครับ กระสุดท่านี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับผมเนาะ ซึ่งตอนนี้บ้านผมกับอากาศ กลับมาหนาวอีกครั้งนะครับผมเนาะหลังจากหอนมาสองสามมือครับ เฮ้ยมาดูต้นไม้อะไรวะมันดอกแบบนี้ แม่น้องคำแพงซื้อมานี่ครับผม คือสวยแต่ว่า สวยมากเลยนะ ดอกอะไรไม่รู้นี่ นี่ครับ ดอกอะไรครับ ใครรู้บ้างครับ นี่ครับ อันนี้สีชมพู อันนี้สีแดงนั่นนี่อันนี้ดอกดาวเรือง เยอะเลย ทั้งอะไรเนี่ย ทั้งพริก ทั้งต้นหอม ทั้งมะเขือ เยอะเลย นี่ อันนี้ก็ผักแพรวก็มี โอ้ เดี๋ยวน้องคำแพงมาจะประดับปลูกดอกไม้หน้าบ้านครับผมเนาะ นี่ครับ หน้าบ้านนะครับ ช่วงปีใหม่จะได้สวยๆครับเนาะ เข้าหน้าหนาวครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับผมเนาะ คลิปนี้ สวัสดีครับ